เราจะยังเติบโตต่อไปได้ แม้ว่าสถานการณ์มันจะ ยากขนาดไหน เพราะว่าถ้าคนแก่หรือผู้สูงวัยเนี่ย ไม่ ไม่ได้ แข็งแรงพอก็อาจจะ เกิดการสูญเสียเร็ว ฉะนั้นตอนนี้ทุกคนต้องป้องกันตัวเองโดยวิธีการคือ มีภูมิคุ้มกัน เรื่องอาหารการกินนะเรื่องการออกกำลังกาย เรื่องการอยู่เดี่ยวเดียว ร้อนๆกระจาย ตอนนี้ค่ะอยู่เดี่ยวๆ ร้อนๆกระจายเนี่ยก็จะทำให้เราเข้มแข็งขึ้น คือเราจะมีภูมิ อย่าปล่อยให้ร่างกายอักเสบ เช่น เรามีร่องรากของโรคเดิมอะไรอยู่เนี่ย เราอย่าปล่อยให้มันอักเสบ มันจะรักษา แล้วมันจะติดได้ง่าย มันจะช่วงเวลารักษามันจะติดได้ง่าย ปรับร่างกายของเราให้มีกุศลเซลล์ ทำร่างกายของเราเนี่ยให้เป็นกุศล ให้พยายามอยู่ในกลุ่มของกุศล พยายามอยู่ในหมู่ของกุศล นึกคิดอะไรก็ให้เป็นกุศล สวดมนต์ก็ไม่ใช่สวดเพื่อความกลัว แต่สวดเพื่อให้มีปัญญาในการทำให้การสวดนั้นเป็นกุศล เป็นปัญญาศีลและสมาธิ พอเราได้ชื่อว่ามีกุศลและเจตนาในการสร้างภูมิคุ้มกันเนี่ย เราก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงกว่า คนที่ไม่ได้ปฏิบัติอย่างนี้ อันนี้ก็ฝากไว้ให้ลองทำดู หลับไปในกุศล หลับให้ดี หลับให้สนิท เพราะว่าถ้ากังวลฟุ้งซ่านคิดมาก มันจะไม่หลับ ถึงเวลาหลับต้องหลับ และหลับให้สนิท หลับให้ได้นาน พอที่จะทำให้เราเนี่ย มันมี คือการนอนเนี่ยนะ ขอบอกเลยตอนนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับการป้องกัน และสำหรับคนที่เป็นโควิด ฉะนั้นถึงเวลาแล้วก็ขอให้เราได้ใช้ปัญญาทั้งหมดกับคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นบุคคลที่ เป็นบุคคลที่ควรเข้าใกล้ คือมีปัญญาศีลและสมาธิ ให้ตั้งใจ
ถ้าเรามีลมหายใจเป็นเพื่อนกับชีวิต มีลมหายใจเป็นอาวุธอันศักดิ์สิทธิ์ ที่จะทำให้ชีวิตของเราไม่ขุ่นมัว หนึ่งลมหายใจเข้า ในท่านั่ง เราอาจจะยืดกระดูกสันหลังให้ตรง ปล่อยไหล่ให้สบาย กระดูกคอตรง หัวคิ้วไม่ขมวด แล้วอย่าลืมรอยยิ้มน้อยๆอยู่บนใบหน้านะคะ หายใจเข้ารู้ กายอยู่นี่รู้ ใจอยู่นี่ก็รู้ ปัจจุบันขณะ ให้รู้ทันกาย รู้ทันใจ ถ้าเราเห็นกายใจเป็นหนึ่งเดียวกันในปัจจุบันขณะ ปัจจุบันขณะจะเป็นเวลาที่ประเสริฐที่สุดของเรา จงอ่อนโยน และผ่อนคลายต่อไปอีก หายใจอีกครั้ง มีสภาวธรรมใดปรากฏขึ้นในจิต เห็นสภาวธรรมนั้น ปรากฏขึ้น อย่างอ่อนโยน สภาวธรรมนั้นค่อยๆคลายคืน หนึ่งลมหายใจ เห็นความอ่อนโยน เมื่อหายใจเข้า และคลายคืนเมื่อหายใจออก อ่อนโยนและผ่อนคลาย คือจังหวะชีวิตของเรา หายใจเข้ารู้ หายใจออกปล่อยสบายสบาย อย่างอ่อนโยน และผ่อนคลาย